จะกลับยังไง
นั่ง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 หลังจับ นั่งนั่งหาปลอมนี่ไปหากินที่พระประแดงเจ้าจังหวัดก็ให้หาตัวอยู่นี่
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC ทุกท่าน พบกับผมนนท์ นาวินอีกเหมือนเดิม เราก็มาพบกันเป็นประจำสำหรับคลิปนี้ก็จะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวของพระแสบนะครับซึ่งกำลังโด่งดังในโลกของโซเชียลนะครับซึ่งข้อมูลข่าวในวันนี้บอกว่ารวบแล้วพระแสบแกล้งพิการคนดังในไวรัลถูกจับสึกกลับไปบวชเณรใหม่ใช้ผ้าเหลืองหากินว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับผมก็ได้นำเสนอข่าวให้พี่น้องได้ทราบกันว่าพระองค์เนี้ย ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการจับกุมไปแล้วนะครับแต่ว่าหลายวันต่อมานะครับก็ยังเห็นพระองค์เนี้ยนะครับเดินบิณฑบาตขอทานชาวบ้านเขากินนะครับเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันจะเป็นไปอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะนำข้อมูลข่าวสารมาเล่าให้พี่น้องได้ฟัง รวบแล้วพระแสบแกล้งพิการคนดังในไวรัลหลังเดินเรี่ยไรย่านหน้าห้างดังก็พบว่าหลังจากถูกจับสึกกลับไปบวชเณรใหม่นะครับแล้วก็ใช้ผ้าเหลืองเนี่ยมาห่มแล้วก็หาเงินอีกประวัติไม่ค่อยดีถูกจับมามากกว่า6 ครั้งว่าอย่างนั้นนะครับจากกรณีคลิปดังเป็นกระแสไวรัลดังในโลกโซเชียลพบว่าชายแต่งกายคล้ายพระภิกษุเนี่ยท่าทางเหมือนคนพิการพี่น้องได้เห็นแล้วใช่ไหมในคลิปที่กำลังโด่งดังในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นตามเพจตามเฟซตามไลน์ใน TikTok เนี่ยก็จะเห็นนะครับก็มีไม้ค้ำยันเนี่ยนะครับค้ำยันจากนั้นก็เดินไปนะครับขาโก่งๆแกล้งเดินพิการบางครั้งก็มีการองค์การอ้วกอะไรต่างๆผมมั่นใจว่าพี่น้องหลายคนหลายท่านเนี่ยได้เห็นแล้วนะครับเพราะว่าแกเนี่ยไปเดินเรี่ยไรเงินชาวบ้านโดยชายคนดังกล่าวเนี่ยเคยเป็นข่าวโด่งดังการทำท่าเหมือนคนพิการแต่เมื่อการตรวจสอบก็พบว่าแกแกล้งทำ แกไม่ได้พิการจริงๆเมื่อเวลา 7:20 น.ของวันที่ 10 พฤศจิกายน 2567 พันตำรวจโทโชติพิสิทธิ์ณรงค์ศักดิ์รองผู้กำกับการปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลพญาไทพันตำรวจตรีมิตรคุณความดีสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจพญาไทรับแจ้งจากศูนย์วิทยุ 191 บอกว่า มีชายแต่งกายคล้ายพระสงฆ์เนี่ยเดินเพ่นพ่านเดินเรี่ยไรตามที่ปรากฏในสื่อโซเชียลอยู่บริเวณท้ายซอยเพชรบุรี 19 แขวงถนนพญาไทเขตราชเทวีกรุงเทพมหานครจึงได้เดินทางไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่สายตรวจนะครับก็ไปพบกับนายนิพนธ์อายุ 65 ปีซึ่งเป็นชาวจังหวัดสระบุรีได้เดินเรี่ยไรเงินพร้อมกับเปิดเครื่องเสียงลักษณะท่าทางการเดินเนี่ยเขาทำคล้ายคนพิการมากพร้อมทั้งแต่งกายคล้ายพระสงฆ์อยู่บริเวณดังกล่าวเจ้าหน้าที่จึงได้เรียกให้หยุดและขอตรวจสอบว่าอย่างนั้นนะครับ จากการตรวจสอบพบเป็นบุคคลที่ปรากฏในสื่อโซเชียลต่างๆเจ้าหน้าที่จึงได้สอบถามแล้วก็ขอดูเอกสารซึ่งนายนิพนธ์เนี่ยนะครับหรือว่าพระปลอมคนนี้ก็ให้การว่าตนเองเป็นพระจริงว่าอย่างนั้นและมีเอกสารหนังสือสุทธิแสดงการเป็นพระสงฆ์โดยนายนิพนธ์เนี่ยก็ได้ให้การยอมรับว่าตนได้เดินเรี่ยไรเงินเพื่อแลกกับการที่ได้เผยแผ่พระธรรมพุทธศาสนาว่าอย่างนั้นพี่น้องดูมันอ้างดูมันอ้างพี่น้องเจ้าหน้าที่เขาก็จึงได้แจ้งให้กับนายนิพนธ์เนี่ยว่าการทำการเรียรายเงินดังกล่าวเนี่ยมันไม่เหมาะสมนะเพราะไม่ใช่กิจของสงฆ์และได้เชิญตัวมายังสถานีตำรวจนครบาลพญาไทเพื่อตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมว่าอย่างนั้นนะครับจึงได้ทราบว่านายนิพนธ์เคยบวชเป็นพระที่วัดสระแก้วตำบลโพชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู อีกทั้งให้การวกไปวนมาและด่าทอเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ตลอดเวลาและไม่ยอมรับการกระทำที่ไม่เหมาะสมเจ้าหน้าที่จึงได้พาไปที่ทำการลาสิกขาเพื่อให้พ้นสภาพจากการเป็นพระภิกษุนะครับที่รพ.สงฆ์จากนั้นได้นำมายังสถานีตำรวจนครบาลพญาไทจัดทำบันทึกการจับกุมข้อหาก่อความเดือดร้อนรำคาญให้กับพี่น้องประชาชนนะครับจากนั้นนำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีในข้อหาแต่งกายหรือใช้เครื่องหมายที่แสดงว่าเป็นภิกษุสามเณรนักพรตหรือนักบวชในศาสนาใดๆโดยมิชอบก่อนเสียค่าปรับไปจำนวน100 บาทโอ้โหนะครับโคตรแพงเลยพี่น้องนะครับ ค่าปรับของนายนิพนธ์เนี่ยจำนวน100 บาทนะครับจากการตรวจสอบประวัตินายนิพนธ์เนี่ยทราบว่าเดิมเนี่ยนะครับก็มีอาชีพทำไร่ไถนาทำเกษตรกรรมอยู่ที่จังหวัดสระบุรีว่าอย่างนั้นแล้วก็นายนิพนธ์เนี่ยได้บวชเป็นพระที่วัดสระแก้วแล้วก็เดินทางมาเรียอะไรที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการอยู่พักใหญ่โดยการใช้ไม้เท้าเนี่ยนะครับมาทำการค้ำยันสองข้างเดินเหมือนคนพิการนะครับซึ่งพี่น้องประชาชนคนที่พบเห็นเนี่ยนะครับก็บอกว่าน่าเวทนาเหลือเกินว่าอย่างนั้นบางครั้งบางโอกาสก็นั่งกับพื้นเอาบาตรนะครับก็วางเหมือนขอทานซึ่งการกระทำดังกล่าวเนี่ย มันไม่เหมาะสมนะครับจนกระทั่งตำรวจสถานีตำรวจภูธรพระประแดงต้องจับสึกแล้วก็เกิดการโต้เถียงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจนเป็นคลิปไวรัลขึ้นมาแล้วซึ่งคลิปดังกล่าวเนี่ยผมก็ได้เคยนำเสนอให้พี่น้อง FC ได้ทราบแต่ด้วยชุดของเครื่องแบบแล้วก็พฤติกรรมของพระพิการเนี่ยหาเงินได้เป็นอย่างดีนะครับจนกระทั่งทำให้ พระรูปดังกล่าวหรือว่านายนิพนธ์เนี่ยต้องกลับไปบวชอีกครั้งแต่ครั้งนี้เป็นการบวชสามเณรที่วัดป่าจุนบัณฑิตตารามตำบลหนองบัวใต้อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วก็เดินทางเข้ามาเรียอะไรในกรุงเทพมหานครแต่ว่าการเดินทางมาครั้งนี้ไม่ได้มาธรรมดาพี่น้องเดินทางเข้ามาในใจกลางกรุงเทพมหานครเลยนะครับโดยเข้าไปทำการเรียอะไรเนี่ยบริเวณหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์แล้วเข้ามาในพื้นที่ของสถานีตำรวจนครบาลพญาไทจนกระทั่งมีพลเมืองดีเนี่ยเขาได้แจ้งไปแล้วก็ให้จับสึกดังกล่าวจากการตรวจสอบประวัติพบว่าเคยถูกจับกุมในข้อหาแต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์และข้อหาแต่งกายหรือใช้เครื่องหมายที่แสดงว่าเป็น ภิกษุสงฆ์สามเณรนักพรตหรือนักบวชในศาสนาโดยไม่ชอบมาแล้วถึง 6 ครั้งว่าอย่างนั้นโอ้โห นะครับถูกจับกุมเนี่ยทั้งหมดเนี่ย6 ครั้งนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่พี่น้องนะครับคนที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเนี่ยเขาก็ไม่ยอมกันนะครับที่สำคัญผมได้ตรวจพบข้อมูลใหม่เมื่อวานนะครับซึ่งกำลังเข้ามาโด่งดังในโลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็นตามเพจตามเฟซตามไลน์ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับผมก็ได้ เกาะติดข้อมูลข่าวสารทุกวันทุกวันนะครับแล้วก็เห็นข้อมูลข่าวสารทุกวันล่าสุดเมื่อคืนนี้นะครับก็มีข้อมูลข่าวสารที่ถูกส่งเข้ามา ในโลกของโซเชียลไม่ว่าจะเป็นเพจเป็นเฟซโดยเฉพาะใน TikTok นะครับก็ให้เห็นว่านายนิพนธ์เนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจับสึกเป็นที่เรียบร้อยแต่นะครับก็ ไม่ยอมเลิกลานะครับก็ไปนำผ้าสีขาวเนี่ยมาห่มจากนั้นก็ไปเดินเรี่ยไรเงินเหมือนเดิมนะครับชาวบ้านเขาพบเขาก็ถ่ายภาพนะครับแล้วก็นำไปลงยัง TikTok นะครับแต่ครั้งนี้นะครับก็เหมือนเดิมนั่นแหละพี่น้องก็คือใช้ไม้เท้าเนี่ยค้ำยันนะครับจากนั้นก็ทำท่าทางเดินเหมือนคนพิการนะครับทำให้พี่น้องประชาชนคนที่เขาไม่รู้เรื่องหรือไม่ได้ท่องโลกโซเชียลเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่า นายนิพนธ์เนี่ยเป็นใครเคยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับมาแล้วก็ถูกจับสึกเขาก็ไม่รู้เขาก็นะครับทำบุญด้วยเจตนาที่ดีนะครับแต่หลังจากเลิกการเลี่ยไรเนี่ยนะครับทางนักสืบโซเชียลเนี่ยเขาก็ได้เกาะติดข้อมูลตามไปนะครับพบว่านายนิพนธ์เนี่ยนะครับไม่ได้มาอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายนะครับมียานพาหนะ เป็นรถปิกอัพนะครับภาพที่ผมได้เห็นก็คือนะครับขณะที่นายนิพนธ์เนี่ยกำลังใช้ไม้เท้าค้ำยันเดินตุปัดตุเป๋พอไปใกล้รถเนี่ยปรากฏว่าอาการที่เจ็บป่วยหรือว่าพิการเนี่ยมันไม่มีแล้วจากนั้นนะครับก็เอาไม้ค้ำยันทั้งสองข้างเนี่ยยัดเข้าไปในรถนะครับแล้วก็ขึ้นขับรถปิกอัพ นี่คือภาพล่าสุดพี่น้องนะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพื่อชี้ให้พี่น้องประชาชนคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธว่า เรื่องแบบนี้มันมีเยอะนะครับด้วยเหตุที่พระในลักษณะนี้ในปัจจุบันเนี่ยมีค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ทำให้อาจารย์เบียร์เนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังในโลกโซเชียลนะครับก็จะไปโทษอาจารย์เบียร์ก็ไม่ได้พี่น้องเพราะอะไรนะครับเพราะว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยนะครับเขาพูดถูกทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ แต่ว่าถ้อยคำของท่านนะครับอาจจะใช้คำพูดที่ค่อนข้างที่จะโหดๆไปนิดนึงก็คือไม่สุภาพเรียบร้อยมีกูมีมึงประมาณนี้นะครับแต่ว่าถามว่าพูดถูกไหมนะครับผมก็พยายามไปค้นคว้าข้อมูลแล้วก็ไปติดตามนะครับก็พบว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยเขาพูดถูกพูดจริงนะครับแล้วก็มีพระสงฆ์องค์เจ้าหลายคนหลายท่านเนี่ยก็ออกมาต่อต้านนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกหมอดูเนี่ยก็ออกมาต่อต้านนะครับอันนั้นก็ว่ากันไปแต่เรื่องราวของนายนิพนธ์นะครับซึ่ง นำเครื่องแบบพระเหลืองเนี่ยนะครับไปทำมาหารับประทานไปเดินเรี่ยไรสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจับแต่จับแล้วเสียค่าปรับ100 บาทแล้วไม่ยอมเลิกลานะครับปัจจุบันนี้นะครับเอาผ้าขาวนะครับมานุ่งห่มแล้วก็ใช้ไม้เท้าค้ำยันก็เดินไปทำมาหารับประทานไปเรี่ยไรนะครับในตลาดเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับอย่านิ่งเฉยอย่าละเลยนะครับไปดูซิมาตราไหนพอที่จะดำเนินคดีนะครับอย่างน้อยๆเอาไปจับกุมคุมขังนะครับสักเดือนเป็นยังไงนะครับจะได้เข็ดนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมดูนะครับการบิณฑบาตของท่านแต่ละครั้งเนี่ยเงินก็เต็มบาทนะพี่น้องนะครับพี่น้องที่เขาเรียกว่าทำบุญไปแล้วเนี่ยเมื่อได้ยินข่าวแบบนี้เขาก็จะเสียความรู้สึกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำนักพุทธศาสนาว่ายังไงนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ายังไงนะครับก็ช่วยดำเนินการนะครับอย่าให้นายนิพนธ์เนี่ยออกมาสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนอีก